วว แถลงข่าวงาน ห้าสิบสาม ปี วว Food for the Future ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และดร.ลักษมี ปลั่งแสงมาศ ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานฉลองครบรอบการดำเนินงานปีที่ ห้าสิบสาม ของ วว โดยมีการจัดแสดงผลงานด้านเทคโนโลยีอาหาร ภายใต้แนวคิด Food for the Future สนองนโยบายขับเคลื่อนเมืองนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis โดยมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งการสัมมนานานาชาติ นิทรรศการ รวมถึงการจับคู่ธุรกิจ โดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องวิภาวดีบอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลลาดพร้าวนอกจากนี้ภายในงานแถลงข่าว ยังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ บรรเทาอาการปวดไมเกรนจากสมุนไพรสกุลเบญจมาศ เวชสำอางจากสารสกัดมะขามป้อม พร้อมทั้งผลงานวิจัยเวชสำอางนาโน จากสารสกัดเมล็ดองุ่น ที่สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่ภาคเอกชน พร้อมจำหน่ายในเชิงพาณิชย์เร็วๆนี้
ชนช่วยกระจายข่าวด้วยนะครับว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือ วว ซึ่งปีนี้ก็ครบ อายุ ห้าสิบสาม ขวบแล้วนะครับ ก็ได้สะสมผลงานไว้มาก ในโอกาสครบ ห้าสิบสาม ขวบเนี่ยเราก็จะจัดงานใหญ่นะฮะที่โรงแรมเซ็นทารา
เซ็นทรา
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าววันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ได้จัดงานไว้หลายอย่างเลยทั้ง ประชุมสัมมนาทั้งนิทรรศการโชว์ผลงาน
สัมมนา
และโดยเฉพาะยิ่งเชิญชวนเอกชนให้มาร่วมกันเพื่อที่จะทำแมทชิ่งด้วยนะครับ
อ่าค่ะทำแมทชิ่ง
ในเทคโนโลยีมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็อาจจะมีมุมให้สตาร์ทอัพทางด้าน
อ่าอาหาร
งานอาหารต่างๆนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยววก็มีวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อที่จะสนับสนุน โครงการใหญ่ของรัฐบาลก็คือโครงการเมืองนวัตกรรมอาหารหรือ Food Innopolis ซึ่ง วว ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับของหลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่จะมาร่วมกันนะฮะ การจัดงานนี่ก็ก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่การที่ววเริ่มที่จะมีโฟกัสที่ชัดเจนนะครับ ในการสร้างผลงานวิจัยที่จะนำไปสู่การประยุกต์ใช้จริงทั้งในพื้นที่ชุมชนนะครับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมท้องถิ่นนะฮะ เอส เอ็ม อี นะพวกนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญที่ทางรัฐบาลอยากจะเห็นอยู่แล้วเพื่อที่จะไปสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้นะครับให้กับ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก ให้กับ
ชุมชน
ชุมชนนะครับ โดยความร่วมมือระหว่างหน่วยวิจัยเช่นววนี่นะครับซึ่งมีกำลังกำลังคนมากมายตอนนี้กี่กี่คนแล้วครับ
กำลังคนววก็ประมาณเก้าร้อยคนนะคะทั้งหมด
เกือบพันคนนะฮะก็เป็นคนที่มีความสามารถทั้งสิ้นนะฮะแต่ตอนนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์ก็กำลังผลักดันให้หน่วยงานอย่างเช่นววเนี่ยได้เอาความสามารถออกมาใช้ประโยชน์ อย่างเข้มข้นนะครับ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ต่อกระทรวงนะแต่เพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน อย่างแท้จริงนะฮะผลงานหลายอย่างก็เป็นสิ่งที่สามารถคิดต่อได้นะครับบางอย่างก็เป็นสิ่งที่ชุมชนสามารถที่จะขาย ในลักษณะของการเพิ่มคุณภาพของสินค้าชุมชน วิสาหกิจชุมชนได้สินค้าบางอย่างซึ่ง ดูดีมากอร่อยมาก นะฮะจริงๆน่าจะ
ต่อยอด
ต่อยอดในเชิงการตลาดไปสู่จุดที่มีมูลค่าเพิ่มสูงเช่นเสนอขายให้กับสายการบินเอาไว้ใช้เป็น snack ก็จะทำให้มูลค่าเพิ่มสูงมากขึ้นหรือเริ่มวางขายตามห้างต่างๆนะฮะทั้งในและต่างประเทศอย่าลืมว่าของดีประเทศไทยที่ประเทศอื่นไม่มีนี่ก็มีเยอะนะครับ ตะขบนี่ก็ไม่รู้ไม่รู้จะมีใครพลิกแพลงได้ถึงขนาดนี้นะครับ มะขาม
ป้อม
นะฮะมะขามป้อมนะครับ เก๊กฮวยนะครับ เก๊กฮวยนี่น่าจะขายญี่ปุ่นได้ดีนะนะเพราะเขาสัญลักษณ์เขาคือคริซันติมัมนะฮะ นะฮะก็จะเห็นได้ว่า ทางววเองก็มีการปรับตัวมากนะครับในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็ก็คาดหวังว่า โดยการสนับสนุนของรัฐบาลนะครับ ทั้งในปีนี้และในปีงบประมาณ หกสิบ เนี่ยการทำงานของววจะเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ผลงานของววเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงมากขึ้นโดยลำดับครับ
ครับนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ มีช่องทางอื่นไหมครับในการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมอาหารนะครับ
ความจริงการที่เรามีโครงการใหญ่ เมืองนวัตกรรมอาหารเนี่ย จะเป็นโครงการที่ไม่ใช่ ระดับ โปรเจกต์นะฮะแต่ว่าเป็นโครงการที่จะทำให้เกิดความยั่งยืน นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ เรามีความชัดเจนตั้งแต่ต้นนะฮะไม่ใช่ที่ที่จะมานั่งวิจัยโดยภาครัฐแต่เป็นที่ที่เอกชน จะมา สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับนวัตกรรมของเขานะครับแต่ว่า อยู่ดีๆเอกชนเข้ามานี่เขาก็จะขาดแคลนหลายอย่างนะเพราะนั้นภาครัฐเองววเองมหาวิทยาลัยเองก็จะเข้าไปสนับสนุน
นักวิจัย
นะครับโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่แล้วในอุทยานวิทยาศาสตร์ก็จะเป็น แลบเบื้องต้นนะฮะทางด้านอาหารที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเติมกันให้เต็มนะครับ ถ้าหากตรงนี้ทำได้สำเร็จนะครับต่อต่อไปเราอาจจะมีเมืองนวัตกรรมอาหารอื่นๆผุดขึ้น นะฮะตามเอกลักษณ์ของพื้นที่เช่นผุดขึ้นในมหาลัยเช่นมหาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งมีภูมิความรู้เยอะแยะไปหมด ผุดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะซึ่งอาจจะมีเอกลักษณ์ของอาหารท้องถิ่นของเขาเอง นะครับเป็นต้นนะฮะเพราะนั้นยังมีโอกาสอีกมากมายอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่า รัฐบาลนี้จะฝากไว้นะครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศเนี่ยสามารถเดินต่อได้นะครับ ในส่วนอื่นๆของอาหารเนี่ยผมคิดว่าก็จะมีหลายประเด็นนะฮะ อย่างเช่นเมื่อเช้าที่ผมไปพูดที่สหประชาชาติเนี่ย ก็เป็นประเด็นเรื่องของการปรับตัวอันเนื่องมาจาก climate change หรือภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไประบบการปรับตัวทางด้านอาหารของเราจะเป็นยังไงทางด้านเกษตรจะเป็นยังไงทั้งในเชิงเทคโนโลยีทั้งในเชิงเมล็ดพันธุ์ทั้งในเชิงฤดูของการปลูก นะฮะทั้งในเชิงการผสมผสานนะฮะก็อันนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ เรื่องของอาหารกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจะต้องไปด้วยกันนะครับ ท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องคนนะฮะ เรื่องคนเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยก็ไม่ได้เสียเปรียบใครนะครับแต่ ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้มีแผนเชิงยุทธศาสตร์ที่เพียงพอนะครับวันนี้แผนยุทธศาสตร์เช่น Food for the Future เนี่ยออกมาแล้วนะครับเพราะนั้นการขยับ ขับเคลื่อนเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นระบบ แล้วก็เอาจุดเด่นของเราเป็นตัวตั้ง นะฮะแทนที่จะทำอะไรที่อาจจะกวาดไปกว้างๆแต่ว่าขาดทุนทุกปีตรงนี้เราเลิกทำนะ นะจะมาทำในสิ่งที่เป็นมูลค่าเพิ่มจริงๆแล้วก็ใช้ปัญญาของเราจริงๆนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า เราอย่างที่ท่านนายกได้ มีดำริไว้ก็คือเราจะไม่ปล่อยทิ้ง ให้คนอื่นอยู่ข้างหลังจะไม่ทิ้งกัน นะฮะทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในต่างประเทศก็คือในอาเซียนเองนะเพราะนั้นโครงการนวัตกรรมอาหารทั้งหลายเนี่ย Food for the Future เราก็จะชักชวนเพื่อนๆในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ให้มาร่วมมือกับเราด้วยนะฮะก็จะเป็นประโยชน์กันทั้งภูมิภาค
ถามท่านผู้ว่าครับผมในส่วนนี้ในเรื่องของงานนะครับเรามีการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับผู้ทั้งผู้ประกอบการทั้งผู้เข้ามาชมยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ คือเราก็มีทั้งงานวิชาการนะคะ ที่จะให้ติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ทางด้านอาหารนะคะ แล้วก็มีแสดงนิทรรศการผลงาน ซึ่งก็จะเป็นผลงานววเนี่ยที่พร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีส่วนหนึ่ง บางส่วนก็อยู่ในระหว่างกำลังวิจัยนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมคุยกันนะคะ ว่าผู้ประกอบการคนไหนสนใจนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการจับคู่ทางธุรกิจนะคะ ก็คือนำผลงานวิจัยกับ ผู้ประกอบการเนี่ยมาเจอกันนะคะเพื่อที่จะได้เกิดการถ่ายทอดแล้วก็นำไปสู่การผลิตเชิงพาณิชย์จริงๆค่ะรวมถึงจะเชิญผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะคะทางด้านอาหารเนี่ยเข้ามาร่วมงานด้วยนะคะเพื่อจะได้เกิด business นะคะขึ้นขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ
ส่วนนี้เรามีในเรื่องของการให้คำปรึกษาในเรื่องของ
มีค่ะเราก็จะมีนักวิจัยของเราอยู่ตลอดงานนะคะที่จะให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการนะคะ
ในในเชิงนโยบายของววเองเนี่ยท่านประธานบอร์ดววนี้ก็ได้ช่วยผมในการขับเคลื่อนมาอย่างเข้มแข็งเลยครับ
ครับต้องกราบขอบคุณมากครับคือปีนี้ก็เป็นปีในเมื่อทางกระทรวงนะครับหรือทางรัฐบาลมีแนวโน้มที่จะต้องผลักดันในบางเรื่องเนี่ยเราก็จะมาโฟกัสในเรื่องดังกล่าวซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะฮะรวมทั้งสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าเรามีศักยภาพที่จะดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างไรแล้วก็ได้เห็นว่าในหน่วยทางราชการนั้นมีความห่วงใยและมีความตั้งใจอย่างแท้จริงนะที่ช่วยผลักดันเอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยเหลือกับชุมชนได้อย่างไรครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คิดว่าจะลงไปนอนแบบโรนัลโด้แล้ว